ช่วงมะม่วงออกดอกหรือมะม่วงดอกบานทำไมถึงห้ามนำฮอร์โมนต่างๆมาฉีดวันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับวันนี้เองผมจะมาไขข้อสงสัยว่าหลายท่านถามมาว่าช่วงมะม่วงที่ออกดอกไม่ว่าจะเป็นช่วงที่เป็นดอกตูมที่เป็นช่วงช่อดอกสะเดาหรือที่เป็นช่อดอกบานแล้วแบบนี้ ทำไมถึงไม่ให้เอาฮอร์โมนต่างๆมาฉีดไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่หรือส่วนผสมอะไรก็ช่างนะครับที่มีน้ำตาลเป็นส่วนผสมในการหมักแล้วเอามาฉีดพ่นต้องบอกว่าฮอร์โมนต่างๆเวลาเราใช้เนี่ยเท่าที่ผมใช้ใส่ทางดินต้นไม้จะดึงเอามาใช้กินได้นานกว่าเราเอามาพ่นทางใบนะครับแล้วก็ ความเป็นจริงนะครับทั้งเหตุและผลที่ไม่ควรเอามาฉีดคือหนึ่ง ในสูตรที่ไม่ว่าจะเป็นพวก น้ำหมักหรือว่าฮอร์โมนนมสด นมมีส่วนประกอบนะครับมีน้ำตาลมีนมพวกนี้พอเราเอามาฉีดไม่ว่าจะเป็นช่วงช่อดอกตูมช่อดอกบานแล้วประจวบเหมาะกับเช้าที่มีความชื้นพอเหมาะนะครับ มันจะสร้างให้ช่อดอกของมะม่วงของเราเนี่ยเกิดรานะครับพอเกิดราเกิดราดำ ดอกมะม่วงเสียหายทำให้ ดอกมะม่วงเนี่ยไม่ติดผลอันนี้คือ ที่ผมบอกอยู่ตลอดว่าไม่ควรเอาฮอร์โมนมาฉีดก็เป็นเพราะ ตามที่ผมอธิบาย มันจะเสียหายมากกว่าจะได้ประโยชน์นะครับคราวนี้ หากไม่ฉีดแล้วการที่ จะทำให้ ดอกมะม่วงเนี่ย มันติดผลได้ดีเราจะทำยังไงบ้างนะครับก็เอาตาม หลัก แบบอินทรีย์ก่อนนะครับแล้วค่อยมาตามที่ว่าใครที่ใช้สารนะครับอินทรีย์ก็คือ มันมาดูแลนะครับถ้าเกิดต้นมะม่วงเราไม่ได้เยอะมากแต่ถ้าเกิดเยอะแบบนี้นะครับผมก็จะมีอีก ช่องทางหนึ่งในการดำเนินการนะครับช่องทางแรกที่อินทรีย์ที่ผมกล่าวก็คือช่วงที่เป็นช่อดอกตูมๆนะครับแล้วดอกมะม่วงยังไม่บานมันให้ละอองน้ำนะครับคือให้ละอองน้ำ ฉีดพ่นไปบนต้นเพื่ออะไรครับสร้างความชื้นไม่ให้พวกเพลี้ยต่างๆมันเข้ามาอยู่โดยเฉพาะเพลี้ยจักจั่นเพราะว่าถ้าเกิดเพลี้ยจักจั่นเข้ามาอยู่เพลี้ยจักจั่นจะคอยมาดูดกินน้ำเลี้ยงทำให้ช่อดอกมะม่วงเราเนี่ยมันไม่ติดผลพอมันไม่ติดผลช่อดอกก็จะแห้งมาตามหลังปีนั้นเจ้าของจะไม่ได้ทานผลก็คือช่อดอกม่วงถูกทำลายเสียหายไปหมดแล้วเนี่ยไม่มีโอกาสที่จะได้ติดผลแน่นอนอันนี้คือในด้านของคนที่ไม่อยากใช้สารแล้วต้นไม่ได้เยอะก็ใช้เป็นการพ่นละอองฝอยแล้วก็ในช่วงที่ดอกบานนะครับ เราจะหยุดการพ่นน้ำไม่ว่าจะเป็นละอองฝอยอะไรก็ตามเพราะว่าหนึ่งเลยถ้าเราเอามาฉีดพ่นมีโอกาสที่น้ำจะมาขังอยู่บนดอกนะครับก็ทำให้ดอกเนี่ยมันเน่าได้แล้วก็ทำให้ ต้นมะม่วงที่กำลังแทงช่อออกมานะครับ ช่อดอกบางครั้งกำลังจะติดแต่ถ้าเกิดบางทีเราอาจจะไปใช้เป็นน้ำแรงดันสูงเนี่ยพ่นไปที่ดอกก็จะกระจัดกระจายทำให้ดอกเนี่ยเกิดการเสียหายอันนี้คือในส่วนของคนที่ไม่อยากใช้สารนะครับต่อมาที่เรามีต้นมะม่วงแบบเยอะๆเหมือนในสวนของผมเนี่ยก็คือจะไม่ต้องใช้ไม่ว่าจะเป็นถังพ่นนะครับหรือจะเป็นเครื่องลากสายนะครับ การใช้ก็คือเหมือนที่ผมบอกตลอดคือช่วงที่ออกมาดอกตูมนะครับแทงช่อจนสุดเลยนะครับเขากำลังจะเข้าสู่ช่วงของการเริ่มบานเนี่ยเราจำเป็นจะต้องพ่นเพื่อป้องกันเพลี้ย โดยใช้สารที่ พ่นแล้วไม่ได้เกิดการตกค้าง มันจะถูกเสื่อมสลายไปในธรรมชาติเพราะว่าทั้งแดดและลมอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็อายุการใช้งานพวกนี้ก็จะไม่มีการตกค้างอย่างเช่นซีทาไม่ผิดนะครับก็จะช่วยในเรื่องของ ป้องกันช่อดอกมะม่วงของเราไม่ให้เพลี้ยจักจั่นเนี่ยเข้ามาดูดกินน้ำเลี้ยงเพราะว่าเวลาเราพ่นนะครับให้พ่น ที่ช่อดอกนะครับเน้นช่อดอกแล้วก็หลายคนถามมาว่าในถังเนี่ยสามารถพ่นอะไร ใส่อะไรไปพ่นได้บ้างนะครับในถังเราสามารถใส่สารป้องกันเชื้อรานะครับในกรณีที่ว่าถ้าบ้านใครหมอกน้ำค้างลงบ่อยๆควรใส่ไว้นะครับไม่งั้นบางทีดอกอาจจะเกิดเป็นเชื้อราแล้วก็ไม่ติดในถังก็จะใส่เพิ่มไปเป็นแมนโคเซปนะครับแล้วก็อีกอันนึงจะช่วยในเรื่องของขั้วเหนียวผลดกที่ผมพูดอยู่ตลอดก็คือธาตุรองเสริมแคลเซียมโบรอนใส่ไปในถังเดียวเลยตรงนี้เองก็จะทำให้ มะม่วงของเราเนี่ยติดช่อติดลูกเหมือนที่ทุกคนเห็นอยู่ด้านข้างเนี่ยแล้วก็ในแปลงของผมเนี่ยก็คือกำลังเริ่มติดก็ใช้เป็นสูตรนี้เลยผมก็เอามาบอกไว้เผื่อที่จะได้ช่วยกันได้ทันช่วยกันได้ทันฤดูกาลที่มะม่วงกำลังติดผลนะครับวันนี้ก็ขอมาเล่าประมาณนี้จากประสบการณ์ในการทำให้มะม่วงมันติดผลนะผมไม่อยากให้เกิดการเสียหายจากการที่ถูกแมลงเข้าทำลายเพราะไม่งั้นก็เจ้าของก็จะอดทานมะม่วงเพราะว่า ปีนี้อากาศหนาวเย็นมะม่วงติดช่อกันเยอะมากนะครับก็ฝากกันมานี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่นะครับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมก็อย่าลืมกด subscribe นะครับเพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันในครั้งถัดไปวันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ